สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครัว Easy by Naya Kitchen และที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้คือน้ำเต้าหู้สูตรเข้มข้น ในวันนี้เราจะมาทำน้ำเต้าหู้กันนะคะ มาเริ่มจากส่วนผสมแรกกันเลยค่ะ เราใช้ถั่วเหลืองผ่าซีกของไร่ทิพย์ แต่ในวันนี้เราจะใช้ ห้าร้อย กรัมหรือประมาณครึ่งถุงนะคะ เมื่อเสร็จขั้นตอนการชั่งแล้ว ต่อไปเราก็จะไปทำการล้างถั่วเหลืองกันค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะล้างทำความสะอาดถั่วเหลืองกันหลายรอบหน่อยนะคะ เพื่อที่จะแยกเปลือกและเศษผงออกจากถั่วเหลือง แล้วเราก็จะล้างจนกว่าน้ำของถั่วเหลืองจะเป็นสีขาวใสนะคะ ให้สังเกตดูสีของน้ำนะคะ เริ่มจะใช้ได้แล้วค่ะ โอเคนะคะ น้ำเริ่มเป็นสีใสแล้ว ต่อไปเราก็จะแช่ถั่วเหลืองไว้ในน้ำสามชั่วโมงนะคะ หลังจากครบสามชั่วโมงแล้วเราก็จะไปทำการล้างอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็เทน้ำออกผึ่งไว้ในกระชอนได้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็ได้ถั่วเหลืองมาแล้วนะคะ งั้นเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ใช้ถั่วลิสงของไร่ทิพย์ สูตรนี้เราจะใส่ถั่วลิสงลงไปด้วยนะคะ ใช้ถั่วลิสงหนึ่งร้อยสามสิบกรัม และที่เห็นเกินมาห้ากรัมไม่ต้องสงสัยนะคะ มันจะหายลงไปในท้องในระหว่างถ่ายทำ แล้วเราก็จะนำไปเข้าเตาอบสองนาที ทิ้งเอาไว้ให้หายร้อนสักพักแล้วเราจะมาแกะเอาเปลือกออกกันนะคะ เคล็ดลับก็อยู่ตรงนี้นะคะ การใส่ถั่วลิสงลงไปก็เพื่อเพิ่มความมัน การคั่วหรืออบถั่วลิสงก็เพื่อทำให้น้ำเต้าหู้ของเรามีกลิ่นที่หอมน่ารับประทานยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปปั่นค่ะ เราจะแบ่งปั่นเป็นสามรอบ ใช้ทัพพีตัก ห้าถึงหก ช้อน หรือกะเอาก็ได้นะคะ และในตอนนี้เราจะใช้น้ำเปล่า หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร เทลงไปได้เลยค่ะ และเราก็จะปั่นจนเป็นเนื้อสมูทตี้เลยนะคะ พอได้มาแล้วก็เทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปั่นรอบที่สองนะคะ ใช้น้ำปริมาณเท่าเดิมนะคะ หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ และในรอบนี้เราจะปั่นหมดเลยนะคะ แต่เราจะใช้น้ำปริมาณ หกร้อยมิลลิลิตร ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้น้ำถั่วเหลืองทั้งหมด สามพันมิลลิลิตร นะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ใช้ผ้าขาวบางพับเป็นสองทบนะคะ ในการกรองเอาแต่น้ำถั่วเหลือง ทำไมเราต้องแยกเอากากออกแล้วเอาแต่น้ำก็เป็นเพราะว่าถ้าหากว่าเราต้มทั้งกากนะคะ เวลาที่เราต้มผ่านความร้อนมันจะทำให้เกิดการไหม้ไวแล้วก็เก็บไว้ได้ไม่นานก็คือบูดง่ายนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะบีบและรีดน้ำออกให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็จะกรองแบบนี้เรื่อยๆจนหมดนะคะ แล้วในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเติมน้ำเพิ่มไปอีก หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ ตอนนี้เราเทน้ำเพิ่มเข้าไปอีก หกร้อยมิลลิลิตร แล้วนะคะ เท่ากับว่าเราใช้ปริมาณน้ำไปทั้งหมด สามพันหกร้อยมิลลิลิตร สูตรที่ทำให้ดูในวันนี้นะคะ เป็นการทำน้ำเต้าหู้แบบเข้มข้น แต่ถ้าใครสนใจสูตรนี้แล้วอยากนำไปทำขาย ก็ให้ใช้กากถั่วเหลืองอีกเป็นครั้งที่สอง และก็ใช้น้ำปริมาณเท่าเดิมได้เลยค่ะ ได้น้ำถั่วเหลืองมาแล้ว ต่อไปเราจะทำการกรองอีกเป็นรอบที่สองนะคะ เราใช้ถุงชาในการกรองนะคะ ใช้ผ้าขาวบางในการกรองก็ได้ค่ะ สะดวกแบบไหนใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ และที่เห็นอยู่รอบๆนี้ก็คือกากของถั่วเหลืองนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะนำมาต้มนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบเตยนิดหน่อยใช้ไฟกลางๆ แล้วคอยคนอยู่เสมอนะคะ เราจะเติมน้ำตาลทรายขาวประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ คนจนน้ำตาลทรายละลาย น้ำเต้าหู้เดือดได้ที่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ และในท้ายคลิปเราชงน้ำเต้าหู้ให้ดูด้วยนะคะ แก้วนี้ใช้น้ำตาลทรายแดงสองช้อนชา หอมหวานแก้วนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ แก้วนี้ใส่นมข้นหวานสองช้อนชา สูตรนี้อร่อยเหมือนน้ำเต้าหู้ที่มีวางขายในร้านสะดวกซื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กับครัว Easy by Naya Kitchen ของเราด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ